ผลกระทบของ AI ในการทำข้อสอบ ความจริงที่น่าตกใจ อาจารย์พิชญ์โพสต์ข้อความเผยให้เห็นว่ามีนิสิตใช้ AI เขียนงานให้และสร้างอ้างอิงเอง ซึ่งเป็นกรณีแรกในเทอมนี้ แต่ทำไมถึงเกิดขึ้น มีวิธีแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิชญ์ พงษ์สวัสดิ์ จากภาควิชาการปกครองคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์ข้อความผ่านเพจส่วนตัวกล่าวว่า เขาได้พบกรณีที่นิสิตใช้ AI เขียนงานภาษาไทยให้และยังสร้างอ้างอิงขึ้นเองด้วย การตรวจพบ AI Reference Hallucination การที่นิสิตใช้ AI เขียนงานให้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงแต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งขึ้นกว่านั้นคือการสร้างอ้างอิงที่ไม่มีจริง หรือที่เรียกว่า AI Reference Hallucination ในข้อสอบ Take Home ภาษาไทย อาจารย์พิชญ์ได้พบว่ามีงานของนิสิตหลายชิ้นที่ผู้เรียนให้ AI เขียนให้และสร้างอ้างอิงที่ไม่มีจริงขึ้นมาอย่างไรก็ตาม การตรวจสอบข้อมูลนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะบางงานมีหลายเล่มที่ถูกเขียนด้วย AI ตัวเดียวกัน ถ้ามีงานที่เหมือนกันเกิดขึ้น และถูกตีพิมพ์ในเว็บไซต์จะทำให้งานที่เป็นผัก และงานของ AI ดูเหมือนกับงานจริง ซึ่งเป็นปัญหาที่น่ากังวล การพูดและให้ AI เขียน อีกปัญหาหนึ่งที่เจอคือการพูด และให้ AI เขียนงาน ให้มีนิสิตที่พูดคำว่า คิดเอง แต่ไม่สามารถเขียนเองได้จึงใช้วิธีการพูดและใส่เสียงในเครื่อง เพื่อให้ AI เขียนงานให้ทั้งระดับตรีและโท วิธีการแก้ไข วิธีที่เหมาะสมในการจัดการกับปัญหานี้คือการเรียกนิสิตมาสอบถาม และให้พิสูจน์ว่าผลงานคือผลงานของตนเองหากไม่สามารถพิสูจน์ได้อาจารย์สามารถให้นิสิตเขียนงานใหม่ และตัดคะแนนหรือไม่รับคะแนนเลยก็ได้ ความยากลำบากในการตรวจสอบ การตรวจสอบงานนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายอาจารย์พิชญ์กล่าวว่า ต้องใช้เวลาการตรวจสอบกับ Google ตลอดเวลาและบางครั้ง ต้องใช้เวลาหลายอาทิตย์กับแต่ละนิสิตเพื่อให้สามารถตรวจสอบความถูกต้องของงานได้อย่างแน่นอน ข้อคิดเห็นของผู้เขียน การใช้ AI ในการทำข้อสอบเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และน่าเป็นห่วงเมื่อมันช่วยให้ผู้เรียนได้ผลงานที่ดูดีขึ้น แต่ก็อาจนำไปสู่การถือว่าเป็นงานของตนเองหรือแม้กระทั่งสร้างอ้างอิงที่ไม่มีจริง การใช้เทคโนโลยีในการทำข้อสอบต้องมีการตรวจสอบ และการจัดการที่เหมาะสมอย่างไรก็ตาม การใช้ AI เพื่อช่วยเหลือในการทำข้อสอบอาจเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ หากมีการตรวจสอบ และการควบคุมที่เหมาะสม คุณคิดว่าอย่างไร คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการใช้ AI ในการทำข้อสอบ คุณมีวิธีการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นของผู้อ่าน